จากการที่เข้ามาร่วมกับงาน Habitat ครับก็เป็นสิ่งที่คิดว่ามันมาถูกทางแล้วกับงานอาสา เพราะว่าคำว่าอาสาเนี่ยมันไม่ได้ระบุระบุเฉพาะเจาะจงว่าเราจะต้องทำอะไร แต่สิ่งที่ภูมิใจกับสิ่งที่ผ่านมาในเรื่องของน้ำท่วมเนี่ยมันสร้างผลกระทบกับผู้ที่อยู่อาศัยอย่างชาวบ้านทั่วๆไปอย่างด้านหลังเนี่ยครับบ้านเขามิดน้ำไปเลย จนปัจจุบันนี้ไม่มีที่อยู่อาศัยของตัวเอง Habitat ได้ยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับ ส่วนเราเองเราเป็นอาสาครับ อาสาเนี่ยก็บอกแล้วว่าทำด้วยใจนะครับ มาด้วยกำลังกายมาด้วยกำลังใจ Habitat เป็นเจ้าภาพในเรื่องของการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ แต่ยังขาดแรงอาสาสมัครในการที่จะมาช่วยในการสร้างบ้านจำนวนมาก เพราะว่าบ้านที่ถูกน้ำท่วมไปเนี่ยเป็นจำนวนที่มากมาย ถึงจะไม่ใช่เหตุการณ์น้ำท่วม ก็ยังมีบ้านผู้ยากไร้หรือคนที่ยังขาดแคลนที่อยู่เนี่ยมันก็เลยทำให้เป็นหน้าที่ของ Habitat ไป พวกเราในในฐานะอาสาสมัครพอมีเวลาว่างที่จะเข้ามาช่วย Habitat กันไหมครับ ถ้ามีก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มีกิจกรรมดีๆมากมายนะครับ ผ่านในส่วนของหน้าเพจของ Facebook ก็ตาม ในหน้าของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ของ Habitat เองก็ตาม อยากให้เข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการสมัครแรงนะครับ สมัครในเรื่องของการใช้เขาเรียกว่ากำลังสมองในการรับบริจาคนะครับ ช่วยกันบอกต่อก็ยังดีนะครับกำลังกำลังของพวกเรานี่แหละที่จะมาช่วยพัฒนาบ้านเราเอง